ถอตเด็ดๆแบบนี้เกิดขึ้นที่กองละครอย่าลืมชั้นต่อให้ไกลกว่าราชบุรีม้าเร็วสีสันบันเทิงสเปเชียลก็ต้องตามติดค่ะถึงทันพีติ๊กเจษดาพรอ,ออกปากแซวดังล้านกองว่าล้มทับกันที่ไรกล้องสีสันไม่มีพลาดเลยนะก็แหมแฟนๆเขาอยากเห็นเราก็ต้องจัดให้สิคะยิ่งรู้ว่าคุณเคมชาตจะแกล้งทรมานคุณเลขาคนสวยให้ทําความสะอาดทั้งโรงงานมั่นใจว่าภาพสนุกๆต้องเกิดขึ้นแน่ๆนอกจากพระเอกติ๊กนางเอกแอนยังมีสหนุ่มสุดอบอุ่นอปุ้มมนต และบอยพิสนุมาเข้าฉากด้วยเก๊กางๆอยากเข้ามาช่วยสาวแอนใจแทบขาดแต่ติดที่โดนประกาศสิทธิผู้บริหารติ๊กสั่งห้ามยุ่งห้ามช่วยเด็ดขาดอุบัติเหตุก็เลยเกิดขึ้นให้พระเอกสกิดใจ,จตัวเองว่าแท,ท้ที่จริงแล้วไม่ได้อยากทําแบบนี้กับอดีตคนรักเลย คือมีอยู่สองอย่างผมมีความสับสนในตัวเองมากเลยครับเดี๋ยวว่าเขาเดี๋ยวก็รู้สึกดีกับเขาเดี๋ยวก็ห่วงเขาเดี๋ยวก็เกลียดเขาผมก็งงกับกับตัวเองมากเลยตอนนี้จะเอายังไงกับชีวิตดีทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยครับเล่นไปตามบทบาทที่ได้รับนะครับในเรื่องคือเขียมชาติครับไม่ใช่เจษดาพรแน่นอน ยืนยันได้ว่าตัวจริงน่ารักไม่มีมุมร้ายให้คนรอบข้างขยาดเลยค่ะขนาดท่องบทผิดสับสนชื่อตัวละครเรียกอปุเป็นคุณวิบูลทั้งๆที่ชื่อคุณสมคิดพิติกรีบยกมือไหว้ขอโทษทุกคนทันทีที่รู้ตัวว่าเป็นคนทําให้ประจายุทธนาผู้กํากับสั่งเทะกลางคันเช่นเดียวกันกับเจ้าหญิงวงการบันเทิงพี่แอนทองประสมที่ทนทุกสถานการณ์ไม่ได้ทําตัวบอบ,บางไปตามคาแรคเตอร์นางเอกนักเอาเบาสู้โปรยิม้มให้ทีมงานใจชื้นได้ตลอดตลอดขณะต้องปีนขึ้นไปอยู่บน บันไดสูงแกวงไปแกวงมาให้ขาสั่นหน้าหวาดเสียวก็ไม่กลัวเรียกว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุดทั้งฝีมือวิเนียและความทุ่มเทให้ให้เกี่ยวไว้จริงๆมันจะได้ดูหวาดเสียวจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องเล่นแบบลงทุนกันนิดนึงค่ะก็ก็กลัวนะเพราะว่าไม่เคยขึ้นบันไดสูงขนาดนี้หมายถึงว่าบันไดแบบปีนทําความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะก็มีแล้วมันจะเจ็บเนี่ยเพราะยืนนานอ่ะที่ปกติอยู่บ้านไม่ได้ทำความสะอาดแบบนี้นะฮะพอมันละครทําของผมอยู่บ้านทาแบบเนี้ยฮะพอในละครไม่ได้ทำ ครับทำไมนะติดติไม่เกงใจพูดกันบางเลยเออสำหรับคนนี้ใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับเราก็พยายามทําความสนิทโดยวิธีแบบแพงๆอย่างเงี้ยครับใช้เขาเรียกว่าใช้ความรุนแรงเข้าใส่ครับแอนชอบแอนชอบแอนชอบแอนสดิทแอนสดิทสนุกดี ว่าลงมาดีกว่าครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ระวังนะครับเขาอะไรกันอะครับบอยเขาคือก็ไม่เห็นนะฮะแต่เล่นเยอะเล่นเต็มที่เราต้องไปเห็นจะสงสารเหมือนว่าเป็นศุดจริงใช่ค่ะเาก็ไปสะดุดจริงแล้วขาพลิกคือทุกคนเนี่ยครับพอเสร็จคัดปุ๊บทุกคนมาลุงเป็นห่วงทองผสม ต่ว่าในอีกมุมมองเฉียดๆไปเนี่ยครับพ่อยเจ็บขากำลังนั่งนวดอยู่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฉยๆเฉยมากอ่ะฮะไม่ไม่นี่คือการแสดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไรปะคือการแสดงอันนีย ไ่จริงไม่เห็นไม่จริงเห็นแล้วไอ้กระเทียมอ่ะอันี่วางให้แล้วกินกระเทียมนะกระเทียมเแต่ได้เห็นเยอไม่ใช่เขาเนี่นี่เก็บตอนได้แรกอแไลี่้วหี่เนเยเล่นไป็ไม่เห็นด้วยเล่นจนเลงศูนย์ต่อศูนย์ตอี่แอนเล่นเกินได้แอนจับแอนอยู่มาเล่น S <S ไม่มีใครบอกว่าจะเอาตรงไหนเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับตรงไหนจะรรงไม่เห็นเอาน้ำมาใสา่มีน้ำแล้วเรา,าคิดว่ามันไม่แตกแน่ดูคนชื่นชมมากว่าเล่นเหมือนมากสุดท้ายต้องมไม่ตัด เล่นเต็มที่มากเลยค่ะเล่นเ,ออเป็นหนังบู๊เลยโอ้โหที่ผมเห็นแบบว่าทางผสมนี่อยู่ที่สูงนะครับแล้วก็ลลบลงมาดีนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผมมาช่วยเนี่ยป่านี้จะเจ็บมากกว่านี้อ,อ,อีกเออเขามาช่วยรับให้ไงเพราะว่าผมว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่มาขั้นเนี่ยครับถึงแม้ว่าเราอาจจะดูอม,มันเป็นอะไรที่เคยเห็นมาแล้วแต่ผมว่ามันเพิ่มความน่ารักให้กับออใ,นในเรื่องของละครเรื่องนี้ครับ <c oughs> ตมยุ๊บต้มยุ๊เอาอ่่ไันเลยีใเยดีใจนเลยมาอีกทีอาองอไปเพราะว่าในเรื่องนี้เท่าที่เรา ทำเล่นกันมายังไม่มีฉากค่อยใกล้ชิดกันเพราะในเรื่องพระเอกเขายังรู้สึกไม่ดีกับเราอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องอาศัยช่วงอุบัติเหตุแบบนี้ให้เกิดความใกล้ชิดอ๋อสบายครับไอ้พวกอย่างนี้ผมซ้อมมาจากบ้านแล้วครับนี่เพรารับบ่อยเพรารับบ่อยมีผู้หญิงล้มทับบ่อยฝา <c oughs> <c oughs> กติดตามละครนะคะก็เนาะถ่ายไปได้ครึ่งเรื่องแล้วมั้งคะใครทิดว่าน,นะคะก็คงจะได้ดูเร็วๆนี้ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันค่ะโอ้ย สุดไปเลยอ่ะถ้าวันไหนติดธุระแล้วก็แล้วอยากได้แฟนอินไปเข้าฉากกับพี่จิกเนี่ย mm. บอกจนได้เลยนะคะพี่แอนจนว่างว่างวงวันไหนก็ว่างว่าง,าง,าง,างทุกวันเลยค่ะเอาเป็นว่า mm. เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักแบกโฆษณานะคะ mm. ให้ได้ไปปลูกตัวตนเองนะคะตื่นจากฝันซะก่อน